อ่ะสวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำความรู้จักกับตัว โคโลคาเซียนะครับ ตัวหนึ่งที่เป็นตัวไฮบริดเนาะ เอ่อให้ลูกเป็นไหลนะครับวันนี้อากาศเย็นนะครับที่โคราช อากาศเย็นมากนะครับอยู่ดีเย็นเฉยเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับมาต่อกันคลิปที่สองนะครับอ่ะวันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมาดูใน ส่วนของโคโลคาเซียยี่ห้อหนึ่งเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่คนไทยผสมนะครับซึ่งทางผมเนี่ยก็คือวิศวะต้นไม้เนี่ยได้มีโอกาส เอามาเก็บตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตอนที่เขาเพิ่งบีดใหม่ๆแล้วก็มีความนิ่งแล้วนะครับอ่ะขออนุญาตเอาเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะ วันนี้โคราชค่อนข้างหนาวเลยนะครับอยู่ดีๆก็หนาวก็อากาศจะเปลี่ยนแปลงไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับมาดู ตัวนี้นะครับนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นข้อไหลเล็กๆนะครับเป็นข้อไหล อ่ะตัวนี้ชื่อว่า โคโลคาเซีย ไม่พูดชื่อเต็มแล้วกันนะครับเอาชื่อเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือ Black Onyx นะครับ Black Onyx ภาษาไทยก็คืออัญมณีสีดำนะครับชื่อเป็นมงคลมากอ่าชื่อเป็นมงคลมากนะครับ โอเคเดี๋ยวอธิบายความเป็นมาก่อนนะครับ Black Onyx เนี่ยบีดโดยคนไทยนะครับหรือว่าผสมเกสรโดยคนไทยแล้วก็เพาะเมล็ดมา เท่าที่ดูข้อมูลก็คือ สามปีเนาะสอง สองปีอ่าโดยประมาณสองปีหมายความว่าอะไร สองปีก็คือ ผสมเกสรเสร็จ หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดมานะครับที่ได้จากผสมที่ได้จากการผสมเกสรนั้นมาเพาะนะครับเพาะเสร็จปุ๊บขึ้นเป็นต้นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับไม่เพี้ยนแล้วก็ตัดไหล ให้หน่อตัดไหลมาแล้วก็ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนหมายความว่าก้านนะครับใบหน้าใบหลังใบกระดูกเอกลักษณ์ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรคุณลักษณะที่เฉพาะของเขาเลยเนี่ยไม่เพี้ยนนะครับก็สามารถขึ้นทะเบียนได้นะครับ โอเค คนบีดนะครับ ขอให้เครดิตแกนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นคนไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดระยองเนาะสวนดึกดำบรรพ์แพนนะครับชื่อ ว่าที่ร้อยตรีชนนท์ชนสิรินะครับพี่แกก็ปลูกโคโลคาเซียอยู่นะครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นผลงานของแกเลยทีเดียวนะครับผม ดีนะครับดีอ่ะตัว Black Onyx เนี่ย เป็นตัวผสมระหว่าง Black Ripple อ่ะโทษทีนะครับ Black Colon กับ Black Ripple Black Colon เป็นตัวถือฝักนะครับอ่าก็คือเอาเกสรตัวผู้ของ Black Ripple เนี่ยมาผสมเนาะ ปรากฏว่าได้มาเป็น Black Onyx ตัวนี้นะครับ อ่า Black Onyx ให้ลูกเป็นไหลนะครับให้ลูกเป็นไหลลักษณะนี้นะครับให้ลูกเป็นไหล อ่าอันนี้ใบใหม่นะครับใบใหม่ก็จะมีความสีเขียวอันนี้ถือว่าเข้มขึ้นมาแล้วนะครับถ้าใบใหม่นี่คือจะเขียวเขียวงี้เลย อันนี้เป็น Black Opal นะอ่ะ นี่ เขียวงี้เลยนะครับ pattern เดียวกันแต่ทรงใบจะเป็นทรงยาวลักษณะอย่างนี้นะครับทรงใบจะเป็นทรงยาวอย่างนี้อ่า กระดูกชัดเจนออกจะเป็นเหลื่อมๆนะครับอันนี้คือรูปใบก้านนะครับก้านจะเป็นสีน้ำตาลเขียวๆนะครับ น้ำตาลเขียวๆไม่แดงนะครับไม่แดงออกม่วงๆถ้าแก่มากๆแก่จัดๆเลยจะเป็นม่วงๆลักษณะนี้นะครับอ่าอันนี้คือลักษณะก้าน ถัดมา พอใบใหม่เป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยก็จะมี ความเหลื่อม กระดูกนะครับดูอ่ะอันนี้แสงแดดไม่ค่อยมีเนาะ ฟ้าไม่โปร่งนะครับ อ่ะ นี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือใบใหม่ใบใหม่ที่เริ่มจะแก่กระดูกก็จะเป็นออกสีเหลื่อมๆไม่ได้เหลื่อมๆไหมหมายความว่าอะไรหมายความว่าคือไม่มันมีหลายสีอะ พอมองไปอีกแสงหนึ่งทิศทางของของแสงอีกทิศทางหนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย อีกทิศทางหนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือมันมันเหลื่อมนะครับบอกลักษณะสีไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือใบใหม่นะครับแล้วก็พื้นใบ เมื่อเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีความเงา นะครับจะมีความเงา จะมีความเงาลักษณะนี้ดูนะอ่า ลักษณะนี้ ขอบใบจะผิวสักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ผิวเท่ากับ Runner นะครับไม่ได้ผิวเท่ากับ Black Runner ปลายแหลมนะครับปลายแหลมทรงใบยาวลักษณะนี้อ่ะ ก็ไม่โฟกัสนี่อย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับมาดูพอใบที่แก่มากๆอันนี้ใบน้องเขาช้ำนิดนึงนะแมลงลงนะช่วงนี้หนอนด้วย ผีส่งผีเสื้อขี้ใส่นะครับอันนี้ดู อันนี้คือใบแก่จะออกเหลื่อมเลยนะครับม่วงๆเขียวๆน้ำเงินอะไรของเขาก็ว่าไปมีเขียวแซมนิดนึงถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกอะไรพื้นใบโดนแสงแดดเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่า เขาเหลื่อมๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับอันนี้คือคือใบแก่ นะครับทรงใบก็จะยาว จะออกสีม่วงๆเหลื่อมๆนะครับก็มีหลายท่านถามว่า เฮ้ยต่างกับ Black Coral ยังไงนะครับ อันดับแรกคือทรงใบเลยนะครับหน้าใบจะหน้าใบจะไม่หยักเท่ากับ Black Coral นะครับเอ่อขอบใบจะไม่ผิวเท่านะครับแค่นั้นเลยส่วนสีใบเนี่ยจะไม่เหลื่อมนะครับ Black Coral ก็คือจะแบบ pattern ชัดเจนอะตัวนี้คือสีเขาแบบเหลื่อมๆนะครับอ่ะเอาไปให้ดู Black Coral เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เอาตัวเต็มใบให้เห็นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับไม่เหลื่อมนะครับม่วงคือม่วงเลยนะครับ ม่วงคือม่วงเลยเห็นไหมครับ ม่วงเข้มๆเลยอย่างเงี้ยไม่เหลื่อมไม่มีเขียวแซมกระดูกก็ม่วงชัดเจนนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยใบใหม่ก็จะเหลื่อมออกมาเลยเห็นไหมนี่คือใบใหม่ เห็นไหมครับ พอโตขึ้นมาก็จะแบบเต็มฟอร์มอย่างเงี้ย หลังใบก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น แม่เขานะครับสำหรับ Black Onyx ถัดมามาดูที่ Black Onyx ใหม่นะครับนี่พอมองไกลๆจะเป็นอย่างนี้ให้ดูชัดๆถ้าแสงแดดถ้าวันที่มีแดดชัดเจนเนี่ยโอ้โหผมอยากจะบอกว่าสวยมากนะครับปลูกไว้สักสามสี่ต้นเรียงกันนี่สวยมากเหลื่อมเลยนกเห็นยังต้องสะท้อนแสงอ่ามาดูหลังใบหลังใบจะออกเป็นสีเขียวลักษณะนี้นะครับไม่เซ็นเซอร์แล้วกล้องอ่านี่ หลังใบจะออกเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับ มาดูหลังใบใหม่นี่เห็นไหมครับก็จะเป็นสีเขียว นี่นะครับ เหลื่อมๆอย่างนี้นะครับนี่เหลื่อมๆอย่างนี้ เห็นไหมครับมันจะม่วงๆเขียวๆม่วงๆเขียวๆคือ ไม่ชัดเจนเนี่ยบางบางส่วนก็ pattern เป็นสีม่วงไปเลย นะครับนี่ก็สวยไปอีกแบบนะครับคล้ายๆปีกแมงทับอ่ะ เหมือนกันคือ นี่เลยครับเนี่ยปีกแมงทับเลยความสะท้อนแสงนะครับเนี่ยคือใบเก่าเนี่ยอันนี้กำลังจะทิ้งใบก็ยังเหลื่อมอยู่เห็นไหมครับนี่ สวยนะครับ ลักษณะพิเศษในมุมมองของผมเนี่ยลักษณะพิเศษของ Black Onyx ก็คือ สีเลยนะครับมันจะเป็นปีกแมงทับอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ออกแดด บางท่านเอาไปเลี้ยงอาจจะเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ดำสักทีนะครับให้ให้ลองโดนแสงเยอะๆหน่อย มาดู ต้นเล็กของผม นี่นะครับเนี่ยถ้าโดนแสงเยอะๆเห็นไหมครับก็เหลื่อมเหมือนกัน เนี่ยปีกแมงทับมาเลย เห็นไหมครับนี่ เนี่ยแหละครับเป็นที่มาของคำว่าสี ปีกแมงทับเห็นไหมครับ สวยนะสวยนะครับ เนี่ยใบใหม่ก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้ นี่ใบเก่าเห็นไหมครับที่กำลังจะทิ้ง นี่ เห็นไหมครับสวยนะ นี่แหละครับฝีมือคนไทย นะครับท่านใดช่วงนี้นะครับโคโลคาเซียราคา ราคาเขาเรียกว่าอะไรจับต้องได้นะครับ ท่านใดมีเขาเรียกอะไรมีทุนทรัพย์มีงบประมาณก็จัดมาเลยนะครับเชื่อผมจัดมาเลยนะครับตัว Black Onyx ก็เป็นฝีมือคนไทยอีกท่านหนึ่งนะครับเน้นย้ำนะครับคน breed ก็คือ ร้อยตรีชนนชนสิริเนี่ยเป็นไงผมจำได้เลยนะครับอยู่จังหวัดระยองชื่อสวนแกนะครับดึกดำบรรพ์แพลนนะครับยังไงก็ลองติดต่อ ขอซื้อนะครับถ้าท่านใดอยากจับจองนะครับ ขอซื้อได้หรือว่าท่านใดอยากจะซื้อกับผมก็ได้ <laughs> โอเคนะครับยังไงก็ฝากเจ้า Black Onyx ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนไทยของเราด้วยนะครับก็สนับสนุนเขาเรียกว่าอะไรฝีมือคนไทยนะครับเราจะได้ ส่งเสริม เขาเรียกว่าอะไรส่งเสริมบุคคลที่มีความสามารถเนาะ อ่าเป็น maker นะครับก็สนับสนุนกันไปนะครับนี่อย่างแบ็คโอปอก็ เป็นฝีมือคนไทยนะครับ นี่พี่ตุ่นแก้มป่องอยู่โคราชนี่เองปากช่องนะครับเห็นไหม มีแต่ฝีมือคนไทยผมอยากจะเก็บให้หมดเลยนะครับเนี่ย แต่ไฮบริดตัวไหนที่กำลังแรงๆอยู่ <laughs> ช่วงนี้ก็ <laughs> ผมเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมวิศวะต้นไม้นะครับแอดมินอุ้ยนะครับก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามผ่านแชทเพจหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในเพจก็ได้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย